สวัสดีค่ะ เราแอวไปค่อยวันนี้นะคะ ยังอยู่กลางทุ่งนากับเด็กๆ นี่ ไหนไหนเข้าครบหรือยัง
ครบแล้ว
นี่ วันนี้เราจะมาเล่นอะไรกัน
เล่นของเล่นจาก
ไหนทำจากอะไรทำจากอะไร
กอข้าวกอข้าวแห้ง
ก็ค่ะไม่
ทำจากกอข้าว
กอข้าวไป เดี๋ยวเราไปดูกัน
ขอขอขอ
ไหนอันนี้คืออะไรคะ
เอาไว้เป่าแล้วมันจะมีเสียง
เหมือนแต่
ไว้เป่าเหรอ อันนี้เป็นอะไรต้นข้าว
เหมือนนกหวีด
อืม
เหมือนแต่
ไม่ต้อง
อ่าเราจะมาดูของเล่น
เลย
ที่เล่นกันมาตั้งแต่
เด็ก
เด็กๆ ตั้งแต่สมัยก่อนไหมใช่ไหม
ปลายปีแล้ว
อืม
เรื่องขอบ
เดี๋ยวมาดูวิธีกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ มือทำของเล่นของเรา
อ่ะ
เป่า
ลองเอา
อ่าทดลองซิเป็นไงมั่ง
อ๋อมือ
อ่าเน้นๆเอาเน้นๆ
ดังอ่ะ
เป็นยังไงบ้างทำไมเป่าไม่ออก
เข้าไปอีก ไม่ได้ ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออน้ำหิว
หมดเลย เออเปล่า
ทำไมเป่าไม่ออก
เป้งลองเอาเอามีดเอามีดเอามีดมาหน่อย
ผิดพลาดทาง ปิด
เอาพี่
ผิดทางเทคนิค
มันต้องมันต้องคมมีดก่อนอันนี้มันคมนี่มันบ่ได้
ยังไงอะ
เป่าเป่าแห่บ่แจ้
ออกไหมออกไหม
มาให้แต่พี่ทำให้ดู
มันแต่แต่ว่ามันทำมาจากกอข้าว
อ่า
ขอขอ
มาแล้วขอเป่า
ของเล่นของเด็กต่างจังหวัดเนาะที่มันทำมา
เอาของ
อันนี้มันคือแต่กอ
จากต้นข้าวอ่า
อันนี้มันคือ
แต่จากกอข้าว
แบบหนึ่งเข้ม
อ่า
เข้มไปเล่นกับพี่การ์ตูนมั้ย
เอาปิดโตมา
อ่ะ
อ่าทดลองซิ
สุด เฮ้ย
เอ้ย
มันต้องใส่มีด
ต้องเป็น ต้องเป็นพลังของน้องบาวคนนี้นะคะดีเสียงดังฟังชัดมาก
เมื่อกี้เขาชื่อบาวนะคะเขาเป็นผู้ทดลองของเล่นแล้วผ่านสำเร็จ
เออเอ้ยขอนี่ขอขออันนี้ขอนี่ขอมา
เอาไปไหนไหนเล่นให้ดู ไหนเป็นยังไง เอามาอวดกันหน่อย
เอาเอ้า
นี
ทำไมต้องเป่าบออ่ะบ้าว
่
เดี๋ยวลอง
การละเล่นยามเย็นของเด็กๆนะคะกับวิวสวยๆนะคะ
บ้าวจะเอานี่ออก
นี่วิวพระอาทิตย์ตกดิน
อาที่จะตกแล้วจะไม่อะไร
พ่อนายบออแล้วว่ะ
ทำไม่เป็นหรือเปล่า นี่เห็นไหม
อ่ะ
นี่นี่มีมีเพิ่ม มีเพิ่มลูกเล่นขึ้นมานะคะ ไหนมีเพิ่มลูกเล่นขึ้นมาเป็นไง เจาะรูนี่เจาะรูแบบนี้
เจาะรู
อ่า
แต่ว่าถ้าแบบธรรมดาจะไม่เจาะรู
อ่าถ้าแบบ
อุ้ย น้าแทงดาบ
เล่นปกติก็จะไม่เจาะรูแต่อันนี้เราเพิ่มลูกเล่นขึ้นมานะคะ
เฮ้ย เฮ้ย
อ่าเสียงก็จะหลากหลายมากขึ้น ใช่ไหมคะน้ำขิง
ใช่
วันนี้เราจะมาให้น้องๆสาธิตวิธีการเล่นกันนะคะ อ่า ดูหน่อยซิเล่นกันยังไงเอ่ยอ่ะอ่าอ่าอ่าประสานเสียงกันใหญ่เลย
เบรกแต่เออไม่ใช่ดิ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ให้เราให้เรางับปากให้ถึงประมาณตรงนี้
อ่า
ถ้าเกิดยาวขนาดนี้
เลยที่ปากไปนิดนึง
อ่า อ่า ของเล่นง่าย ๆ ไม่ต้องเสียตังค์นะคะ ตามวิถีชนบทของเรานั่นเอง ไม่ต้องเสียเงินเลย แถมยังอยู่กับธรรมชาติ บรรยากาศพระอาทิตย์ยามเย็นด้วยนะคะ สวยมากเลย
วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องโลแอบไปค่อยด้วยนะคะ บ๊ายบาย